สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะกับ Timeless Tarot 999 EP นี้น่าจะเป็น EP ที่ 4 อยู่ดีๆก็อยากจะมาทำคลิปอ่านไพ่ถึงจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองตัวตนทุกท่านอยากจะบอกอะไรกับทุกท่านในค่ำคืนนี้ ไม่ว่าท่านจะเข้ามาดูคลิปนี้เมื่อไหร่มันเป็น Timeless นะคะ สามารถดูได้ทุกช่วงเวลานะคะ แต่การเข้ามาเราอาจจะมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน บุญสัมพันธ์หรือความบังเอิญก็แล้วแต่ อยากจะให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการชม ในการรับฟัง การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านไพ่พลังงานโดยรวม แบบแรนดอม อาจจะตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง ถูกใจบ้าง ไม่ถูกใจบ้าง สำหรับท่านที่ไม่ตรงหรือไม่ถูกจริตก็เลื่อนผ่านได้นะคะ แต่บางท่านที่อยากฟังเป็นความบันเทิง ก็สามารถฟังต่อได้ค่ะ วันนี้ผู้อ่านยังจะใช้ไพ่สำรับเดิมนะคะ เป็นสำรับโปรด คือ Black Original Tarot สำรับนี้นะคะ ในการอ่านไพ่พลังงานในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ผู้อ่านขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย คุณครุครูบาอาจารย์ สายจิตวิญญาณ ทั้งมองเห็นมองไม่เห็นทุกท่าน และขออนุญาตองค์บารมี เทพยดาครูบาอาจารย์ของผู้ที่เข้ามาเจอคลิปนี้เปิดพลังงานของทุกท่าน ณ บัดนี้นะคะ ขอให้ผู้ที่มาเจอคลิปนี้นำคำทำนายหรือการอ่านไพ่นี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของท่านนะคะ ก่อนอื่นผู้อ่านขอดูตัวตนของท่าน 5 ใบก่อนนะคะ ว่าวันนี้ตัวตน หรือสิ่งที่ผู้ท่านกำลังเจอในช่วงเวลานี้เป็นอย่างไรบ้างเนาะตอนนี้ตัวตนของทุกท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีตัวเลือกในชีวิต มองหาทางเลือกในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านความรัก ความสัมพันธ์ การงาน การเงิน ทุกอย่างในชีวิต ท่านมีทางเลือกในชีวิต และพยายามมองหาโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆในชีวิต ว้าว The Empress ขึ้น ผู้ที่เข้ามาเจอคลิปนี้ ไม่ว่าจะเป็นท่านหญิง หรือท่านชาย หรือเป็นเพศสภาพใด คุณค่อนข้างที่จะมีความเพรียบพร้อม มีความสมบูรณ์พร้อมในตัวเอง มีจิตใจของผู้ที่เป็นแม่ มีความเมตตา ผ่านทั้งความทุกข์ ความเจ็บปวด ความสุขสมหวัง จนนิ่งได้ จนรู้สึก ผ่านบททดสอบในชีวิต รู้สึก มีความพร้อมในการที่จะช่วยเหลือผู้คน มีความพร้อมในการที่จะดำเนินชีวิต ให้กว้างออกไป มีความพร้อมที่จะเดินทางหาประสบการณ์ใหม่ๆ มีจิตใจที่จะสามารถดูแลผู้คนจำนวนมากได้ นี่เป็นพลังงานของท่านนะคะ ดีใจด้วยนะคะ ท่านกำลังจดจดจ้องจ้องมองหา อะไรใหม่ๆ มองหาเส้นทางใหม่ๆ มองหาการเงินใหม่ๆ มองหาสัมพันธภาพใหม่ๆ บางอย่างอาจจะได้ดังใจ บางอย่างอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่หวัง แต่ด้วยความเป็น The Empress ก็จะใจเย็น รอได้ ทบทวน สามารถที่จะมีสติ สามารถที่จะมองหาอะไรด้วยสติปัญญาและรอได้อย่างที่บอกนะคะ ตอนนี้รู้สึกอยากจะเปลี่ยนแปลง อยากจะเดินทาง อยากจะโยกย้าย คือต้องการขับเคลื่อนบางสิ่งบางอย่างในชีวิตใหม่ เปลี่ยนแปลงอะไรไปสู่สิ่งที่ดีใหม่ อยากจะ balance ตัวเอง เพราะว่ามีความรู้สึก อิ่มตัว หรืออยากเปลี่ยนแปลงการงาน หรืออยากเปลี่ยนแปลงชีวิตไปสู่ประสบการณ์ที่ดีกว่า เพราะว่าคุณเริ่มมองเห็นหนทางและทางเลือกที่ค่อยๆเข้ามาในชีวิต ลองดูนะคะ ความจริงแล้ว คุณค่อนข้างที่จะผ่านประสบการณ์ทางด้านการเงินมาหลายด้าน มีเงิน เสียเงิน จนมีความรู้สึกรู้คุณค่าของเงิน และจะอยากจะรักษาเงินให้ได้ แต่บางครั้งสถานการณ์มันยังพลิกผัน แปรเปลี่ยน เงินเข้ามา ก็อาจจะยังรักษาไว้ไม่ได้ ไม่อยากจ่ายก็ต้องจ่าย แต่คุณจงโปรดรู้ไว้ว่าพลังงานของคุณนั้น เป็นคนที่มีความมั่นคง ทางด้านจิตใจ มั่นคงทางด้านการงานการเงิน ไม่ว่าเงินในกระเป๋าในบัญชีจะมีเท่าไหร่ ตอนนี้คุณเริ่มที่จะทำใจได้ คุณเริ่มที่จะสะสมเงิน ออมเงิน อยากจะหาอะไรใหม่ๆที่ขยายลู่ทางการเงินและเก็บเงินให้ได้ นี่คือตัวตนของทุกท่านที่เข้ามาเจอคลิปนี้ในวันนี้ และ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณหรือจักรวาล อยากจะบอกอยากจะแนะนำอะไรคุณในช่วงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณในช่วงนี้ ว้าว สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกให้คุณนิ่ง ทบทวน ใช้สติปัญญา ในการที่จะคิดแก้ไข อย่าพึ่ง ดิ้น หรือสอดส่าย หรือ ออกจากความเป็นตัวตนไปอย่างเร็วต้องใช้ความช้านะคะ ใจเย็น ต้องทบทวนหลายตลบเลย เวลาจะทำอะไร บางครั้งหลายท่านเหมือนถูกบล็อกการเงิน ถูกบล็อกการงาน ถูกบล็อกความคิด รู้สึกหาทางออกไม่ได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่า ที่ต้องทำอย่างนี้ เพราะว่าต้องการให้คุณกลับเข้ามาหาภายใน กลับเข้ามาหาตัวเอง อยู่กับตัวเอง ทบทวนตัวเองอย่างหนักเลยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่า ให้คุณลดทิฏฐิมานะ ลดความอยากได้อยากมีกิเลสตัณหาลง ให้ตั้งสติ ให้มั่นใจในตัวเองมากขึ้น ให้ ต่อสู้ ฝ่าฟัน ไปข้างหน้า ไม่ว่าจะเจออุปสรรค ขวากหนามอะไร สติปัญญาที่เกิดขึ้น จะทำให้คุณหาทางออกได้ เพียงแค่อ่อนโยนกับตัวเอง อย่าจริงจัง อย่าคาดหวัง แล้วคุณจะพบทางออกนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าคุณเป็นคนเด็ดเดี่ยว จิตใจกล้าหาญ เพียงแค่คุณต้องกล้าตัดสินใจ กล้าฝ่าฟัน กล้าเริ่มต้น กล้าลุย กล้าทำในสิ่งที่เสี่ยงบ้าง โดยระมัดระวัง พอถ้าคิดทบทวนดีแล้ว ตั้งสติดีแล้ว คุณสามารถที่จะลงมือทำ บางทีคิดอย่างเดียว ไม่ลงมือทำ ก็จะไม่รู้ว่าผลจะเป็นอย่างไร เพราะว่าคุณมีทางเลือกเยอะนะคะ 7ถ้วย คิดหลายตลบเลย แต่ถ้าไม่ลงมือทำ มันก็ไม่รู้ว่าทางเดินนั้น ผลออกมาจะเป็นอย่างไร ท่านบอกว่าให้ตัดสินใจลงมือทำ เมื่อเลือกได้แล้วต้องลงมือทำ action เท่านั้นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่า ให้คุณช่วยเหลือผู้อื่น มีเงินให้เงิน มีแรงให้แรง มีใจให้ใจ แต่หลายคนอาจจะทำบุญทำทานมาตลอดชีวิต ให้คนอื่นมาตลอดชีวิต คุณจะต้องเรียนรู้ทั้งการให้ การรับอย่างสมดุล บางคนให้คนอื่นมาเยอะ จนลืมมองตัวเอง แต่บางคนยังไม่เคยได้ให้ใคร ให้แต่ตัวเอง เพราะฉะนั้น บททดสอบการให้การรับจะต้อง balance นะคะ ทุกอย่างในชีวิตไม่มีเหตุบังเอิญ เมื่อมีก็เสียไปได้ เมื่อเสียไปแล้ว ก็กลับคืนมาได้เป็นวัฏจักรวงจร ของชีวิตมนุษย์ อย่าไปยึดติด แต่ถ้าทำอะไรแล้ว ให้ไปแล้วสบายใจ ก็จงให้ แต่ถ้าไม่อยากให้ ก็ต้องทบทวนดูว่า ให้สิ่งนี้เขาไม่ได้ ให้สิ่งอื่นได้ไหม ให้คำแนะนำได้หรือไม่ ให้คำปรึกษาได้หรือไม่ ทุกอย่างมีทางออกเสมอ ไม่จำเป็นต้องเป็นที่วัตถุนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่าคนเราเกิดมาต้องพึ่งพาคนอื่น คุณอาจจะต้องไปเจอกลุ่ม เจอทีม ในการที่จะทำงาน ทั้งทางด้านทางโลกและทางธรรม เพราะฉะนั้นเปิดใจกว้าง สามารถที่จะปรับตัวเข้ากับคนอื่นได้ แต่ช่วงนี้อาจจะต้องมาอยู่กับตัวเอง ทบทวนตัวเอง แต่เมื่อคุณทบทวนตัวเองได้แล้ว ในวันหน้าคุณจะต้องไปทำงานร่วมกับคนอื่น เพราะมนุษย์เป็นสัตว์สังคม ไม่มีใครที่จะอยู่โดดเดี่ยวไปตลอด มันจะมีช่วงจังหวะที่ต้องกลับมาชาร์จแบต ช่วงจังหวะที่ต้องถูกบล็อก แต่เมื่อคุณมีพละกำลัง มีสติปัญญา มีความพร้อมแล้ว คุณต้องออกไปร่วมทำงานกับคนอื่น ในยุคนี้นะคะ ทำได้ทั้งออกไป หรือทำงานผ่านโซเชียลออนไลน์ มันก็เหมือนทำงานผ่านร่วมกับคนอื่นได้ คุณต้องหาช่องทาง ที่คุณสะดวก สะดวกไปไป สะดวกผ่านทำออนไลน์ทำ เราสามารถที่จะประชุมออนไลน์ได้ สามารถที่จะ contact ออนไลน์กับคนอื่นได้ เพื่อ save ค่าใช้จ่าย แต่บางคนดวงชะตาอาจจะต้องเดินทางไปเผยแผ่พลังงานบางอย่างที่คุณเต็มพร้อมให้กับคนอื่น โดยไปเจอกลุ่ม เจอทีม ด้วยตัวเอง ก็จงเลือกเอานะคะ ไม่มีอะไรที่ตายตัวนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกว่าอย่าใจร้อน คุณค่อนข้างที่จะเป็นคนดื้อ เป็นคนที่ต้องเจออะไรด้วยตัวเอง ถึงจะเชื่อ เพราะฉะนั้นท่านบอกว่าต้องใจเย็นๆนะคะ อยากทำอะไรก็ต้องตั้งสติ คุณเป็นนักการทูต เป็นนักเจรจาอยู่แล้ว สามารถที่จะพูดติดต่อสื่อสารโน้มน้าวจิตใจคน เพราะฉะนั้นใช้พรสวรรค์ด้านนี้ ด้วยความใจเย็น ในการที่จะไปดำเนิน กิจกรรมชีวิตส่วนตัว ส่วนรวมสังคมให้ balance ได้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณว่าให้คุณปล่อยจอยไปเลยค่ะ ให้คุณลื่นไหลไปกับพลังงาน ที่สัญชาตญาณที่มานำทางคุณ ไม่ว่าจะเป็นสายสัญญาณต่างๆ สายสัญญาณที่เป็นตัวเลข สายสัญญาณที่เป็นเสียงจากธรรมชาติรอบตัว สายสัญญาณที่เป็นจากผู้บอก ผู้รู้ ที่ผ่านทางโซเชียลออนไลน์ช่องทางต่างๆ ที่มากระตุก ต่อมหรือจิตวิญญาณสัญชาตญาณของคุณ ให้เดินทาง ให้ทำอะไรที่เป็นอิสระ หรือเป็นทางที่คุณชอบ เป็นทางที่คุณรัก ถ้าคุณทำอะไรที่มี passion ทำอะไรที่เป็นสิ่งที่คุณรัก บางครั้ง สังคมอาจจะไม่ทำสิ่งนั้น แต่ถ้ามันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไม่ดี เป็นสิ่งที่คุณรัก ให้คุณเดินไปเลยค่ะ ให้คุณทำไปเลยค่ะ เพราะคุณต้องทำสิ่งที่ไม่เหมือนใคร คุณต้องบุกเบิกในสิ่งที่ไม่เหมือนใคร คุณถึงจะทำได้ดี บางครั้งคุณอาจจะเป็นผู้ถูกเลือก ที่จะมาทำหน้าที่อย่างหนึ่งอย่างใด ในการช่วยเหลือผู้คน แต่ก่อนจะช่วยเหลือผู้คน คุณก็ต้องช่วยเหลือตัวเองก่อน คุณต้องเรียนรู้ คุณต้องเจอ ผ่านทุกอย่างมาด้วยตัวเองก่อน คุณถึงจะไปช่วยเหลือคนอื่นอย่างมีอิสระได้ จงไหลลื่นไปตาม สายสัญญาณที่ส่งมานะคะ ว้าว สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกคุณว่า ถ้าคุณเดินไปตามเส้นทางนี้แล้ว ความสำเร็จ จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน คุณจะรู้ได้ด้วยตัวเองค่ะ คุณจะเจอที่ใจก่อน ใจคุณจะสัมผัสได้ว่า คุณมาถูกทางหรือไม่ คุณทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วหรือยัง คุณทำตามหน้าที่ที่ถูกลิขิตไว้หรือยัง บางครั้ง ที่ผ่านมาไม่ว่าคุณจะเดินไปตามเส้นทางใด ทุกอย่างมีข้อดีเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางที่เจ็บปวดรวบร้าว ผิดหวัง สมหวัง เส้นทางที่เคยไปสัมผัสชีวิต ที่ร่ำรวย หรือยากจนข้นแค้น ชีวิต ที่ขึ้นที่ลง ที่สับสน ทุกอย่างเป็นบททดสอบ เป็นวิบากกรรม คือรวมๆกันนะคะ ที่คุณต้องเจอ มันไม่ตายตัว แต่ละคนจะมีทดสอบของแต่ละคน เมื่อผ่านบททดสอบแล้ว บททดสอบเล่า คุณก็ต้องเจอบททดสอบใหม่ไปอีก แม้กระทั่งคุณสำเร็จแล้ว คุณได้ในสิ่งที่คุณหวังแล้ว คุณได้ออกมาช่วยเหลือผู้คนแล้ว คุณก็ยังต้องเจอบททดสอบอีก ไปจนถึงตราบสิ้นลมหายใจสุดท้าย แต่ว่าบททดสอบนั้น เมื่อคุณเรียนรู้แล้ว เมื่อคุณมีภูมิต้านทานแล้ว คุณจะรู้สึกเบา คุณจะเข้าใจ คุณจะรู้วิถีชีวิต คุณจะไม่คิดมากเหมือนเดิม คุณจะไม่เอาจิต เข้าไปจับไปยึดไปติดเหมือนที่ผ่านมา คุณจะรู้แล้วคุณก็จะปล่อยได้ง่ายขึ้นง่ายขึ้น เมื่อคุณสำเร็จสิ่งนั้นแล้ว สิ่งนี้แล้ว คุณจะรู้ปล่อย รู้แล้วก็ปล่อย รู้แล้วก็ปล่อย แล้วคุณจะมีประสบการณ์ ไปบอกผู้คนมากยิ่งขึ้น ไพ่สุดท้ายนะคะ ว้าว อันนี้ผู้อ่านจับให้เห็นต่อหน้าเลย ท้ายที่สุดแล้วมนุษย์ทุกคนต้องการความสุขสงบ ความพร้อมในชีวิตคุณจะได้สิ่งนั้น ไม่มีอะไรได้มาโดยง่าย แต่ก็ไม่มีอะไรยากเกินที่จะไขว่คว้า เมื่อคุณผ่านบททดสอบ หลายๆบท ของคุณมาแล้วนะคะ ท้ายที่สุดคุณจะได้สมหวังในชีวิต ไม่ว่าความสมหวังนั้นจะเป็นความสมหวังในด้านความสัมพันธ์ ครอบครัว การเงิน การงาน ไม่ว่าจะมีมาก มีน้อย มีไม่เหมือนใคร คุณจะมีความสุขในแบบฉบับของคุณ เมื่อถึงบั้นปลายของคุณ คุณจะรู้ได้ด้วยตัวเองว่านี่แหละ คือความสุข จำเอาไว้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า ความสุขของคุณก็ไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร ไม่จำเป็นต้องมีเท่าใคร แต่คุณจะมีความสุขจากข้างใน มีความสุขด้วยตัวของคุณเอง เมื่อถึงวันนั้น นี่คือสิ่งที่จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณอยากจะบอกคุณ ท้ายที่สุดแล้วนะคะ ใต้สำรับ แต่เมื่อมีความสุขแล้ว การใช้ชีวิตในโลกมนุษย์ ก็จะมีบททดสอบเข้ามาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งกับคนรอบข้าง หรือความไม่ได้ดั่งใจ เป็นปกติธรรมดา ถึงเวลานั้นแล้วนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกคุณว่า คุณจะมองทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นธรรมดาที่ต้องเจอ และต้องผ่านไป ค่ำคืนนี้ ในการที่ผู้อ่านมาอ่านไพ่ ผู้อ่านรู้สึกมีความสุขมากที่ได้มาถ่ายทอด สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาล อยากจะบอกคุณ มันเป็นความรู้สึกปีติ ที่ผู้ที่มาเจอคลิปนี้ ถ้าสัมผัสได้ ก็หวังว่าจะได้มาเจอเจตนาดีๆ หรือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะสื่อผ่านไพ่ผ่านผู้อ่าน มาให้กำลังใจกับทุกๆท่าน หวังว่าทุกท่านจะสัมผัสได้นะคะ วันนี้ก็คงเพียงพอแล้วสำหรับการอ่านไพ่ สำหรับคลิปนี้ ผู้อ่านต้อง อยากจะให้ทุกท่าน หลุดพ้น แล้วก็สัมผัสได้ถึงพลังงานดีๆ ในค่ำคืนนี้จริงๆนะคะ ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ